ท่านี้นะคะ กระชับช่องคลอดแล้วก็ หน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าท้องระหว่างทำด้วยนะ อันนี้ยืดหลังไปในตัวได้ด้วยนะคะ ที่ปวดปวดหลังอะค่ะ ตรงสะโพก ติดกับสะโพกอะค่ะ ช่วยผ่อนคลายได้เยอะเลย ทำไป ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะคะ อยู่ที่ทั้งหมดอยู่ที่ สามถึงสี่ เซต แล้วแต่นะคะ ถ้าทำ ยี่สิบ ครั้งก็อยู่ที่ สี่ เซต ถ้าทำ สามสิบ ครั้งก็อยู่ที่ สาม เซต หรือใครมากกว่านั้นก็ได้เลยนะคะ เอาที่สะดวกเนาะ